แล้วเมื่อวานนะ เมื่อเมื่อวานนี่แหละสดๆร้อนๆเลย คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ไปปราศัยใหญ่ให้กับคุณณัฐวุฒินะ ไปที่อำเภอบ้านนากลางนะ
อืม
นี่มีคน นี่แหละแฟนคลับรายการเราเนี่ยส่งคลิปมาให้ดู
มีภาพ
คือเขาไปโชว์คือคุณหญิงสุดารัตน์ก็หมายมั่นปั้นมือว่าจะกวาดเขตสามนี้ให้ได้
อืม
นะก็เลยนั่นแหละครับ ก็ไปไปอะไรไป เปิดปราศัยใหญ่ที่ ที่หนองบัวลำพูโดยเลือกเอาพื้นที่เขตสามอำเภอบ้านนากลางเนี่ย
อืม
เป็นสมรภูมิเลยอ่ะเราให้ดูกันคลิปยาวๆนิดหนึ่งสองนาทีกว่าๆ
เนี่ย อ่า
สามนาที
มีสองคลิปนะคะ
ไม่เกิน
เอา เอา เอาดังครับดัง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 โบกธงไปด้วยครับ พี่น้องครับสุดารัตน์นายกคนอีสานหนึ่งสองสามสุดารัตน์นายกคนอีสานเอา เอา เอา โอเคครับขอเสียงปรบมือ
ฮ้อนก็ฮ้อนแล้วนี่อ่าเดี๋ยวรีบทำโอ้โอ้เรามาให้ตั้งร้อยแม่ไม่เป็นไรแม่เก็บไว้เถอะ ช่วยสร้างพรรคแม่เก็บไว้เถอะจ้ามันมากไป มันมากไปโอ้ย ช่วยสร้างพรรคค่ะแม่อยากให้เราช่วยกันต่อแม่จะร้องไห้จะร้องด้วยกันน่ะ มาขอจับขอกอดแม่โอ้ยนี่เป็นการโอ้ยขอบคุณค่ะ ค่ะค่ะดูสิร้องไห้ด้วยดูลำบากเนาะ ไม่อยากรับไปเลยอยากคืนให้นะ ช่วยกันเนาะชีวิตก็ลำบากแต่ก็ให้เพื่อมาสร้างพรรคนะคะค่ะจะจะเอากลับคืนไปให้พี่น้องเป็นหลายหลายล้านเท่านะคะเงินจำนวนนี้มีค่ามหาศาลค่ะนะคะนะคะ แม่จ๋าแม่เช็ดน้ำตาหน่อยเช็ดน้ำตาให้เช็ดน้ำตาให้แม่แม่นะ อ่าผมอยากเรียนอะไรนะ ผมอยากเรียนปริญญาตรีฟรีครับ โอ้ยเอามาให้ด้วย ขอบคุณมากค่ะโอ้ตั้งร้อยหนึ่งแน่ได้เรียนปริญญาตรีฟรีนะ อ่าอยากเรียนฟรี อยากเรียนปริญญาตรีฟรีเก่งมากลูกเก่งมากนี่แหละค่ะเงินจำนวนนี้ มหาศาลมีค่ากับ ความรู้สึกของเรากับหัวใจของไทยสร้างไทยค่ะขอน้อมรับไว้รู้ว่ามันมีค่าสำหรับพี่น้องและจะนำมากลับคืนให้พี่น้องเป็นล้านล้านเท่าค่ะ ขอบคุณมากค่ะกราบขอบพระคุณมาก
ถ้าได้รับเงินยี่สิบบาทแล้วช่วยเป็นนายกหญิงของคนอีสานให้หนูได้ไหมคะ
โอ้ ขอบคุณค่ะขอให้ช่วยกันเลือกนะคะกราบขอบพระคุณนะคะ
ครับขออนุญาตนะครับ
กราบขอบพระคุณค่ะ
อันนี้แหละครับที่หนองบัวลำพูนะครับเขตสามเป็นพื้นที่เป้าหมาย
อืม
ก็ตามรายงานข่าวของผู้สื่อข่าวโดยทั่วๆไปเท่าที่ ระดับตับฟังมานะคุณปูนาท่านผู้ชม
ค่ะ
คุณหญิงสุดารัตน์ก็ตั้งเป้าอีสานเนี่ยสักสามสี่ที่เป็นอย่างน้อย
อืม
เขตนะ
ค่ะ
อีสานชิงกันเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยสามสิบสองที่นั่งนะคุณหญิงตั้งเป้าไว้เนี่ยนะ
ใช่
สามถึงห้าที่นั่ง นะ
อืม
ภูมิใจไทยก็ตั้งเป้าไว้หลายที่นั่งเหมือนกัน คือถ้าสองพรรคนี้ได้เก้าอี้ตามเป้าหมายจริงๆนะ
อืม
มันก็จะหยุดอาการแลนสไลด์ของพรรคเพื่อไทย
อืม
คือพรรคเพื่อไทยจะไม่แลนสไลด์ได้เลยจะแลนสไลด์ไม่ได้เลยถ้า
อืม
สนามอีสานไม่เข้าเป้า
ใช่
ถ้าสนามอีสานเขาไม่ถึงร้อยนะ
อืม
แต่ถ้าเขาถึงร้อยนะจากหนึ่งร้อยสามสิบสองนะเพื่อไทยก็มีโอกาสที่จะแลนสไลด์ได้
ค่ะ ค่ะ
หรือ เกินสองร้อยยี่สิบได้
อืม
คือแลนสไลด์ไม่เกิดแล้วแต่ตอนนี้เพื่อไทยนะ
ดูทรงแล้วนะ เพราะว่าทั้งลุงตู่ลูกอีสาน ทั้งคุณหญิงสุดารัตน์ก็ไปตีภาคอีสาน
คือมันแพ้ตัวเองด้วยแพ้จตุพรอะไรมันหลายปัจจัยนะ
ถูก
ก็คือเกินสองร้อยสิบไม่เกินอยู่แล้ว แลนสไลด์ไม่มีแล้วแต่
อืม
ความหมายแลนสไลด์ตอนนี้ก็ต่ำมาเรื่อยๆนะคือตอนนี้ถ้าเพื่อไทยเกินสองร้อยยี่สิบก็ถือว่าเพื่อไทยก็ถือว่าเขาชนะ
อืม
ตอนนี้มาตรต่ำลงแล้วนะครับท่านผู้ชมลึกๆนะ
ลด ลดระดับลง
แต่เมื่อก่อนเขาเคยตั้งเป้าไว้โน่นนะสองร้อยหก สองร้อยเจ็ดแถวๆโน้นนะ
อืม
ต่อมาก็บอกเกินครึ่งสองร้อยห้าสิบสอง สองร้อยห้าสิบสาม
อืม
ตอนนี้เนี่ยนะฟังซุ้มเสียงดูแล้ว โอ้รักษาให้เกินสองร้อยยี่สิบที่นั่งเหนื่อย
อืม
รักษาให้เกินสองร้อยที่นั่งก็เหนื่อย
อืม
เพราะตัวหารมันเยอะตัวคู่แข่งมันแยะ
ค่ะ
นี่คือ สภาพการหาเสียงให้ดูเป็นตัวอย่าง ท่านผู้ชมที่เป็นแฟนรายการส่งมาได้นะครับ
อืม
ถ้าเรามีคลิปดีๆ
ค่ะ
แล้วสามารถเอามาแอพพลายทำเป็นเจาะสนามเลือกตั้งได้ จะเจาะทุกแทบทุกวันนะครับ
อืม
จังหวัดละวันจังหวัดละวันนะ ส่งท้ายนิดหนึ่งเรื่องของเจาะสนามเลือกตั้งเจาะเลือกตั้ง ไปดูการเปิดตัวให้ดูภาพเฉยๆนะ
ค่ะ
ของพรรคเพื่อไทยเปิดแล้วคุณปุณาบ้านใหญ่
บ้านใหญ่ชลบุรีค่ะ
อ๋อ
นะคะ วันนี้ทางด้านของนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะคะ แล้วก็พร้อมด้วยนายประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคเนี่ยก็มีการนะคะแถลงเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสแล้วก็เปิดตัวบ้านใหญ่ชลบุรีค่ะของนายสนธยาหรือคุณปลื้มนะคะ อดีตรัฐมนตรีแล้วก็นางกุสุมนคุณปลื้มค่ะ อดีตสสจังหวัดชลบุรีนะคะ พร้อมกับว่าที่ผู้สมัครสสเนี่ยอีกสิบคนเลยทีเดียวโดยในการเปิดตัวครั้งนี้นะคะ ทางด้านของนายแพทย์ชลน่านเนี่ยก็เรียกว่ากล่าวต้อนรับนะคะ แล้วก็ขอบคุณการตัดสินใจนะคะ ของคุณสนธยาที่มีการกลับมาอยู่ด้วยกันนะคะ ก็มีการเท้าความถึง พรรคการเมืองต่างๆที่ได้ร่วมทำกันมาแล้วก็ คุณสนธยานะคะก็มีการกล่าวบอกว่าบ้านใหญ่เนี่ยเราได้มีการสร้างผลงานแบบแลนด์สไลด์มาแล้วจนเป็นประวัติศาสตร์ทางการเมืองที่ตัดสินใจกลับมาครั้งนี้เนี่ยก็เพราะเชื่อใจแล้วก็มั่นใจว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีนโยบายที่แบบคิดใหญ่แล้วก็ทำเป็นนะคะแล้วก็ฟังจากหลายคนในพื้นที่ก็เชื่อมั่นว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยเพื่อไทยจะชนะแบบแลนด์สไลด์จึงตัดสินใจที่มาร่วมงานกับพรรคเพื่อไทยในครั้งนี้ค่ะ
ครับ เพื่อไทยอ่ะไม่ใช่เพื่อไทยชลบุรีมา
อืม
ชลบุรีมีทั้งหมดเนี่ยท่านผู้ชมครับสิบเขต
ใช่ค่ะ
นะสิบเขตก็ถือว่าเยอะนะจังหวัดเล็กๆแต่ว่าพื้นที่ไม่ใหญ่มากแต่พลเมืองเยอะประชากรแยะ
อืม อืมค่ะ
ชิงกันสิบเขตใครได้ ชลบุรีมาเนี่ยเป็นเนื้อเป็นหนังเลยนะครับ
อืม
กลุ่มบ้านใหญ่คุณปลื้มนะนะ
ค่ะ
สมัยที่แล้วก็นั่นแหละครับอยู่เป็นหนึ่งเดียวกับกลุ่มเสี่ยเฮงบ้านใหม่
อืม
ที่เขาเรียกกลุ่มบ้านใหม่นะ
ค่ะ
แต่นี่บ้านใหญ่
อืม
เนี่ยพลังประชารัฐเลยเป็นเนื้อเป็นหนังกวาดแทบยกจังหวัดที่จังหวัดชลบุรีแต่เที่ยวนี้สองบ้านนี้ต้องมาสู้กัน
ค่ะ อืม
ระหว่างบ้านใหญ่นี่สนธยา
บ้านใหญ่ปะทะบ้านใหม่
ปะทะกับบ้านใหม่คือเสี่ยเฮง
อืม
สุชาติชมกลิ่น ชลบุรี นะแล้วจะมีอีกบ้านหนึ่งนะอยู่พรรคพลังประชารัฐ นี่ลุงป้อมยัง ให้ดูแลเลยดูแลดูแลจังหวัดชลบุรีเลย
บ้านอะไรคะ
อ่าเป็นบ้านเล็ก
<laughs> บ้านเล็ก
คุณสรวุฒิเนื่องจำนงนะ
อ๋อบ้านใหญ่บ้านใหม่และบ้านเล็กอ่า
อ่า ไม่รู้เขาเรียกบ้านอะไรนะ
อืม
เนื่องจำนงสรวุฒิเนื่องจำนงกับอีกคนหนึ่งนะจำชื่อไม่ได้แล้ว
อืม
เขาก็จะให้คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ยคือคุณสรวุฒิเนื่องจำนงเนี่ยนะเป็นมือขวาของคุณสุริยะ
ค่ะ
สุริยะสามมิตรนะนะ
อืม
ก็ให้ดูแล
อืม
ดังนั้นสู้กันสามบ้านใหญ่ๆสามก๊กอ่ะแต่ก๊กเนี่ยศึกหนักก็อยู่ที่สองบ้านนี้
อืม
นี่ก็เป็นการบ้านใหญ่ของคุณสุชาติชมกลิ่นทีเดียว
อืม
นะคู่ต่อสู้ของคุณสุชาติชมกลิ่นคือใครครับ อีกภาพหนึ่งคุณไทย จะเป็นลูกสาวของสสทเหี่ยว คนนี้ เป็นสมาชิกสภาจังหวัด เขาเรียกว่าสจแอ้ชื่อจริงอะไรขออภัยผม ไม่ได้ทำการบ้านมาไม่ได้แต่รู้ว่าจำเล่นจนลืมชื่อจริงนะสจแอ้ นี่แหละครับ ลูกสาวของสทสมาชิกสภาเทศบาลเหี่ยว นะซึ่งก็อยู่บ้านใหญ่แหละกลุ่มบ้านใหญ่นะครับอันนี้ ก็จะเป็นคู่ชนกับนี่แหละครับชนกับเสี่ยเฮง เพราะเสี่ยเฮงเป็นสสเขตหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับเป็นเขตหนึ่งนะครับ เอาเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเลยนี้หรือถ้าไม่ทันพรุ่งนี้ก็ไว้สัปดาห์หน้า จะมาไล่เรียงดูแนวโน้มว่า
อืม
แล้วบ้านใหม่บ้านใหญ่รวมทั้งบ้านเล็กบ้านน้อยเนี่ยนะฮะบ้านไหนจะชนะ ศึก
อืม
ชลบุรีแนวรบด้านตะวันออก สิบที่นั่งนะครับท่านผู้ชม
อืมใช่ชื่อนางสาวสุสุพีพันธ์หอมหวนหรือเปล่าคะ
เอาประมาณนั้นใช่ใช่ใช่นะสิบโทเหี่ยวนี่โอ้ยสมัยก่อนผมทำข่าวอาชญากรรมเนี่ยคุณปูนา
อืม ค่ะ
สมัยกำนันเปาะ สมัยก่อนที่เขาฆ่ากันยกครัวยกโคตรนี่สิบโทเหี่ยวเนี่ยนะสทเหี่ยวเนี่ยนะ อ๋อมีบทบาทมาก
ค่ะ
นะฮะ
อืม
เอามีอีกภาพหนึ่งก่อนหน้าว่าเนี่ย ภาพงานน่ะเห็นว่าคุณสนธยางานนี้เนี่ยเขาก็ต้องแพ้ไม่ได้
อืม
เขาจัดงานทุกรูปแบบ ถ้าท่านผู้ชมจำได้นี่งานเห็นไหม คือแฟนเขาเนี่ยจะลงด้วยนะคุณอะไรนะคุณเดีย
อ๋ออีกท่านหนึ่งนะคะอ่าคุณกุสุมน
เมื่อกี้ที่มีชื่อ คุณกุศมรเนี่ยอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะ
อืม
ตระกูลนี้นี่แปลกนะชอบกระทรวงวัฒนธรรม ตอนคุณสนธยาก็เคยมาเป็นเป็นแล้วลาออกให้เมียโทษให้ภรรยาเป็นคุณกุสุมาเนี่ยแหละ
ค่ะ
พอมายุคนี้นี่คุณอิทธิพลคุณปลื้มน้องชายของสนธยา ได้เป็นรัฐบาลก็ให้มา มาดูกระทรวงวัฒนธรรมอีก
อืม
เมื่อกี้ดูนี่ไปดูหน้านักร้องคนหนึ่งท่านผู้ชมน่าจะจำหน้าได้นะ คุณไทยอาจจะไม่ชอบเพราะว่านี่เป็นนักร้องคนกลางอ่ะ คนคุณอะไรคุณไรอันน่ะนะไรอันเนี่ย โอ้โหแม่ยกกรี๊ดกันเนี่ยแม่ยกแก่ๆนะ
อืม
<laughs> รุ่นสูงวัยหน่อย
ค่ะ
อ้าวเดี๋ยวจะมาเจาะให้ดูนี่คือการเลือกตั้งนะครับซึ่ง
อืม ค่ะ
ทุกคะแนนเสียงจะชี้ขาด ถึงเก้าอี้นายกรัฐมนตรี แล้วนายกรัฐมนตรีได้เป็นของใครนี่มันก็จะชี้ชะตากรรมประเทศไทย
อืม
อ่า อ่าเอาไว้ปทุมไว้วันวันพรุ่งนี้ดีกว่า
ค่ะ
ก็ประมาณนี้
ค่ะ
ปิดท้าย
อ่าปิดท้ายนะคะ
สักนิดหนึ่งเอา
เป็นในเรื่องเกี่ยวกับของอ่ามวยไทยนะคะที่เราก็มีการ
อ่าอ่า
จัดนะคะ Amazing มวยไทย Festival สองพันยี่สิบสาม นะคะจัดขึ้นที่อุทยานราชภัฏหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นั่นเองนะคะตอนนี้ผลนะคะจากที่เรามีการทำบันทึกสถิติเอาไว้เนี่ยก็ออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะคะว่าจำนวนนะคะผู้ที่ร่วมนะคะไหว้ครูมวยไทยนะคะจำนวนทั้งสิ้น สามพันหกร้อยหกสิบ นายค่ะก็ทำลายสถิติโลกนะคะกลางอุทยานราชภัฏเลยทีเดียว โดยการจัดนะคะกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะทางด้านของนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยก็มีการเดินทางนะคะไปเป็นประธานในการเปิดงานด้วยนะคะแล้วก็ยิ่งใหญ่มากเลยทีเดียวนะคะซึ่งงานนี้เนี่ยหลายคนก็แบบอย่างว่าคุณผู้ชมมีอะไรที่มันประเด็นนะคะก็มันใกล้เลือกตั้งแล้วด้วยคนก็ไปหยิบจับเอามาถกกันไปทำเป็นประเด็นมากกว่านะคะมีการไปพาดพิงบิ๊กตู่นะว่าการจัดงานครั้งนี้เนี่ยเป็นการจัดงาน เหมือน ให้ลุงตู่ได้หน้าคนเดียวหรือเปล่าอย่างไรหรือเปล่าซึ่งทางด้านของลุงตู่เองก็ออกมายืนยันแล้วนะว่างานนี้มันเป็นงานความภาคภูมิใจของคนไทยทุกคนไม่ได้อยู่ที่บิ๊กตู่ท่านเดียวนะเดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงของบิ๊กตู่สักนิดหนึ่งก็แล้วกันค่ะว่าท่านพูดอย่างไรบ้าง ก็อันนี้เป็นภาพนะเดี๋ยวจะอธิบายความก็คือเป็นเขาเรียกว่า เป็น
เอามั่วๆก่อนแล้วกันเผื่อ
ประธานนะคะประธานสภามวยโลกนะคะได้มีการเข้าไปพบกับพลเอกประยุทธ์ด้วยนะคะก็ไป เป็นเป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งที่ได้มาเยือนประเทศไทยเพื่อร่วมงานใน Amazing Muay Thai Festival นั่นแหละนะคะก็เลยเข้าไปพบกับ ลุงตู่ด้วยนะคะแล้วก็มีการเนี่ยค่ะ เข้าเหมือนเป็นเข็มขัดนะคะของมวยโลกเนี่ยเอาไปมอบให้กับ ลุงตู่ด้วยแล้วก็เป็นภาพออกมาอย่างที่เห็นก็ได้รับความชื่นชมยินดีกันทั่วหน้านะคะสำหรับ คนที่อยู่ในภาพก็คือนาย ขอสักครู่นะคะคุณผู้ชมเขาจะมีชื่อของเขาอยู่เป็นประธานสภามวยโลกนะคะชื่อว่า สักครู่
อ่าไม่เป็นไรอืม
สภามวยโลกนะคะชื่อว่ามัวมัวริซิมัวริซิโอซุไลมานนะคะก็เข้ามาพบกับพลเอกประยุทธ์ค่ะวิดีโอพร้อมไหมคะ ไปฟังเสียงบิ๊กตู่กันค่ะ
มวยไทยนะไม่ใช่จัดมาเพื่อให้มารักผมชอบผมไม่ใช่ นั่นเป็นเป็นการ เป็นวันมวยไทยเมื่อวานนี้นะ ผมก็ไม่ให้กำลังใจเขานะคนที่มาปฏิบัติท่านต้องดูว่านี่คือศักยภาพของของ ทางด้าน อำนาจการมนุษย์ที่ไม่มีตัวตนนะขวัญกำลังใจการตั้งใจแต่มองสายตาที่ที่แสดงออกมาแสดงเห็นว่าเขามีความพร้อมในการทำหน้าที่ของเขาและทั้งหมดที่แสดงก็ มีทั้งในส่วนของทหารเนี่ยซึ่งมีนายสิบพลทหารนายทหาร จำนวน สามพันกว่าคนนะในส่วนที่เหลือก็เป็นของ มหาวิทยาลัยราชภัฏต่างๆ กับหลายๆหน่วยงานที่เอาเป็นการแสดงความอันนี้เราเริ่มขยายนี้ออกไป นะอันนี้ก็คงไม่ใช่ประเด็นที่เป็นความขัดแย้งกันระหว่างกับใครก็แล้วแต่มวยไทยคือมวยไทยของเรานะเรามีทั้งหลายภาคของเรานะ อันนี้ผมอยากจะชี้ให้เห็นว่าไปเนี่ยผมต้องการเห็นว่าเออเขาตั้งใจแค่ไหนทำอะไรได้อย่างน้อยเพียงมากน้อยเพียงไรในเรื่องของการที่จะทำสถิติก็อีกเรื่องหนึ่งแค่นั้นเองนะครับก็เมื่อวานได้รับผลเป็นที่น่ายินดีนะครับที่เราสามารถทำสถิตินี้ได้ เจอเพียงแค่สองร้อยห้าสิบคนวันนี้เราทำไป สามพัน กว่า สามพันหกร้อย โดยประมาณ แล้วก็มีนักแสดงนักสาธิตต่างๆที่มาจากภาคเอกชน มหาวิทยาลัยด้วยด้วยรวมทั้งหมดว่าห้าร้อย ห้าพันกว่าคนนะเมื่อวานนี้ก็แสดงเห็นความจริงใจตั้งใจเขาและแววตาที่เป็นนักสู้ของเขาไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยนะในเรื่องของแปรรูปกระบวนในเรื่องความพร้อมต่างๆนะครับ และหลักการของเขาคือต้องมีความเขาเรียกอะไรความคลาดเคลื่อน ให้เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ในมองเนี่ยซึ่งเราต่ำกว่านั้นมาก นะในเรื่องของแถวหน้าแถว แนวยืนเนี่ยตรงทุกคอลัมน์นะเมื่อวานก็มีอยู่อันนึงที่คนก็ ก็ไม่อยากให้มี ที่มีรั้วกั้นแต่จริงๆแล้วนั่นคือคือเพื่อเขาต้องการจะสำรวจปริมาณคนโดยใช้โดรนใช้อะไรด้วยนะถ้ามีคนที่แต่งชุดขาวอ่ะกรรมการเขายืนสังเกตการทั้งหมดนะ ไม่ใช่เราไปกั้นรั้วไม่ใช่นั่นคือมาตรการในการที่จะตรวจสอบความพร้อมเพรียง และจำกัดพื้นที่เลยนะครับไม่ให้ ไปถ่ายภาพถ่าย
นะคะ ก็เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทุกคนนะคะกับการทำลายสถิตินะคะเป็นแล้วก็หลังจากที่ทำลายสถิติก็มีการจุดพลุฉลองนะคะ Guinness Guinness World Record นะคะก็รองรับรำมวยไทยไหว้ครู สามพันหกร้อยหกสิบ นายนะคะ หลังจากที่ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปแน่นอนค่ะคุณผู้ชมฝั่งที่ไม่ชอบลุงตู่นะคะก็มีดราม่าออกมานะคะเกิดอาการหมั่นไส้ซะอย่างนั้นค่ะคุณผู้ชม เมื่อวานนี้นะคะทางด้านของคุณเท่าพิภพลิ้มจิตรกรสสกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยค่ะขออภัยพรรคก้าวไกลนะคะก็ได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Twitter นะคะโดยมีการแชร์ข่าวของคุณ วาสนานานุ่วมนะคะผู้สื่อข่าวสายทหารในกรณีที่นี่แหละค่ะมีการเฉลิมฉลองจุดพลุกันจากการที่ทำลายสถิตินะคะคุณเท่าพิภพก็มีการแชร์แล้วก็ ระบุข้อความว่า โพสต์จังเริ่มหมั่นไส้ หมั่นไส้คุณวาสนาหรือเปล่าหรือหมั่นไส้อะไรนะคะบอกว่าโพสต์จังเริ่มหมั่นไส้อยากรู้งบกันไหมครับเดี๋ยวไปบอกพี่จรพิพี่จรพิจารณา กฎหมายกรรมาธิการ กฎอะไรกฎหมายกรรมาธิการทหารนะคะต้องตรวจสอบนะคะซึ่งก็หมายถึงทางด้านของคุณพิจารณ์นะคะชาวพัฒนวงศ์รองหัวหน้าพรรคก้าวไกลในฐานะกรรมาธิการนะคะ ทหารการทหารสภาผู้แทนราษฎรนั่นเองก็คือพูดง่ายๆว่า จะไปตรวจสอบเขาว่าว่ามีการใช้งบลงไปกับตรงนี้เท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ
อภิปรายเลยคุณทัพพิภพไม่ต้องพูดมากอภิปรายเลยสิบห้าสิบหกเนี่ยอืม
อืม อืมนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะคุณผู้ชมหลายคนนะคะประชาชนหลายทุกทุกท่านเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมองไปในทิศทางว่ามันเป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์นะคะของประเทศไทยที่แสดงถึงอัตลักษณ์แล้วก็ความเป็นไทยที่มีการเผยแพร่ออกไปทั่วโลกค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าไม่ได้มีแค่สื่อของประเทศไทยเท่านั้นที่ตีข่าวเรื่องนี้สื่อต่างประเทศก็มีการตีข่าวเรื่องนี้ให้กับเราด้วยนะยกตัวอย่างเช่นแบบว่าเป็นสื่อของทางการจีนนะคะก็จะเป็นภาพที่มีผู้เอาไปแชร์กันนะคะแล้วก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งเพราะว่าเราทำครั้งเดียวเนี่ยยิ่งใหญ่ในครั้งนี้มันถูกเผยแพร่ออกไปทั่วโลกนะเพราะว่ามันเป็นการจดสถิตินะคะ Guinness World Record ไงทั่วโลกก็ต่างให้ความสนใจแล้วประชาสัมพันธ์ออกไปเนี่ยไปทั่วโลกคนต่างชาตินะต่างก็ได้เห็นศิลปะของมวยไทยก็อยากที่จะมา ชมด้วยสายตาตัวเองอยากจะมาท่องเที่ยวประเทศไทยมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะถึงที่ที่ที่เขาเรียกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์เป็นการประชาสัมพันธ์ในครั้งเดียวที่แบบว่าเราก็จะได้ ผลตอบกลับมาที่มากขึ้นทั้งในเรื่องของการท่องเที่ยวภาพลักษณ์อะไรต่างๆแล้วก็ในเรื่องของประเด็นที่เรากำลังจะถูกเคลมในเรื่องของมวยไทยด้วยคุณสำราญเพราะว่าที่ผ่านมาก็มีกระแสเนาะ
คือเอาละคุณคแมนี่ก็
อ่าบุกกะตองบุกกะตอง
ก็มาดูท่านผู้ชมดูนี่คอลัมน์อะไรนะ ทัวร์ลงทัวร์ลงแล้วกัน นี่น้องสองคนเขาก็จัดหนักทุก เช้าสายบ่ายเย็นนะนะคุณคแมคุณคแม
ใช
นะไปถึง่ไหนอะไรยังไงแต่ก็ก็คลี่คลายลงไปเยอะนะ นะมวยไทยนะนะคือถ้าเขมรยังเล่นบทเดิมนะเราไม่ส่ง
อืม
นี่กีฬาซีเกมเราก็ไม่
ใช่ค่ะ
เราเราไม่ยุ่งกับเขมรด้วยแต่เราคงไม่ไปเปิดศึกอะไรมากมาย
อืม ค่ะ
อะไรนะเขมรก็ปล่อยปล่อยเขาบ้าง
อืมเพราะพี่ตู่ก็บอกแล้วว่ามวยไทยเนี่ยเป็นมรดกของไทย
นะเขาก็ ยกเว้นอะไรที่เกินก็โอเค อืมนิดหน่อย
โอ้ยเดี๋ยวนี้เนาะ
ตบไหล่ตบไหล่หน่อย
คุณสำราญไม่ใช่แค่มวยไทย
นี่
ตอนนี้มาชุดไทยแล้ว
เอออะไรที่มันเวอร์ไปก็
ค่ะ
ตบบ่าตบไหล่กันหน่อยนะเพื่อนอะไรเพื่อนบ้าน
อ่า ค่ะ
ไม่ใช่พี่น้องนะ เดี๋ยวเป็นพี่เป็นน้องอ่ะเราพูดไม่ได้นะคุณปูนาเฮ้ยผมไม่ได้เป็นน้องคุณนะ
อืม ใช่
บอกไปบอกเป็นเพื่อนบ้านกันนะแต่มวยไทยเนี่ยมันซอฟต์พาวเวอร์อยู่แล้ว
<laughs> เดี๋ยวโดนสวนนะคะ อ่ะก็ อืม ใช่
คือรัฐบาลไทยนี่อย่างว่าก็มีจุดอ่อนในการ เอาซอฟต์พาวเวอร์เหล่านี้นะเรามีซอฟต์พาวเวอร์เยอะ
ค่ะ
แล้วก็ซอฟต์พาวเวอร์ คำก็ซอฟต์พาวเวอร์สองคำก็ซอฟต์พาวเวอร์
อืม
แต่ก็ไม่เห็นหนุนช่วยอะไร ยกเว้นบางช่วง พอเฮขึ้นมาทีก็เอากันที
อืม
มวยไทยเนี่ยนะโอลิมปิกเขารับรองแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับเมื่อต้นมกราคมเนี่ยนะฮะ เขาต้อนรับมวยไทยเข้าโอลิมปิกแล้วนะครับ
อืม
มันไม่ใช่ธรรมดานะครับ นั่นแหละครับเอาละเดี๋ยววันหลังค่อยมาขยายความ
ค่ะ
เป็นสมาชิกใหม่ของโอลิมปิกแล้วมันยังไง
อืม
เออต่อไปเรา จะได้เหรียญทองกันหรือเปล่าคุณสำราญเดี๋ยววันหลังมาขยายความต้องไปหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ
ค่ะ อืม
รู้งูงูปลาปลาเดี๋ยวพูดผิดไปนี่ เสียชื่อเสียชื่อรายการไม่พูดตอนนี้แต่ว่าไป
ค่ะ
เป็นสมาชิกของกีฬาโอลิมปิกแล้วนะครับ
ค่ะ
เมื่อต้นปีนี้มกราคม
อืม
เกินเวลามาเยอะคุณโมนาลาแล้วครับพรุ่งนี้พบกันใหม่ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ